คนไข้ถามมาว่าเดินตัวเอียงแบบนี้เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นไหม เดี๋ยววันนี้มาฟังคำอธิบายและคำแนะนำเบื้องต้นกันค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มมีภาวะเดินตัวเอียงแบบนี้นะคะ คือยกสะโพกขึ้นนะคะ แล้วทำให้เราเดินเนี่ย ไม่เท่ากันนะคะ สะโพกยักไม่เท่ากัน รู้สึกแบบเอียงยกอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ ความเสี่ยงที่จะเป็นนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือภาวะหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นไปรบกวนเส้นประสาท เพราะว่าเวลาคนที่มีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะ ไปรบกวนเส้นประสาทเนี่ย ร่างกายเขาจะมีการหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือว่าเขาจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ไปทับเส้นประสาทนะ เขาก็จะชิปเวทแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเขากดลงไปอย่างเงี้ยมันโดนเส้นประสาทจังๆ เขาก็จะเลี่ยงตัวเอียงนะคะ แต่อีกกรณีนึงไม่ได้มีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นไปทับเส้นประสาทนะคะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำงานหรือใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย ข้างใดข้างหนึ่งที่มากเกินไปนะ ยกของหนักหรือทำอะไรข้างเดียวหรือหิ้วของข้างเดียวอะไรเงี้ย แล้ว เพิ่งเป็น เพิ่งเป็นแบบไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะ มันอย่างเคสเนี้ยเขาเพิ่งเป็นมาประมาณสองเดือนที่เขาปรึกษามาเนาะ และที่สำคัญเนี่ยเคสเนี้ยเขาไม่มีการกระตุ้นอาการคือร้าวลงไปที่ขาหรืออาการชาหรืออ่อนแรงที่ขานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการรบกวนของ ภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะ เคลื่อนไปทับเส้นประสาทเนี่ย มันจะมีอาการชาร้าวอะลงตรงบริเวณขานะ ขาท่อนล่างอะค่ะนะ คือ แอล สี่ แอล ห้า เอส หนึ่ง เนี่ยมันจะลงไปตรงบริเวณขาท่อนล่างเนาะ แต่เคสเนี้ยเขามีแค่ปวดสะโพกลึกๆนะคะ แล้วก็มีปวดหลังล่างอะไรประมาณเนี้ยนะ และที่สำคัญคนที่เป็นภาวะหมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนหรือปลิ้นเนี่ยไปโดนเส้นประสาททางด้านหลังอะค่ะ เวลานั่งอะอาการปวดอะมันจะเพิ่มขึ้น และเวลาลุกยืนอะอาการปวดมันจะเบาลงนะคะ เพราะว่าเวลานั่งเนี่ยเราไปกดเขาแล้วก็นั่งหลังค่อมด้วยใช่ไหมหมอนรองกระดูกมันก็จะปิ้นไปข้างหลังเนาะ แต่เวลาเรายืนเดินนะคะ หมอนรองกระดูกมีมีการขยับนะ ในกรณีที่ที่ผนังมันยังไม่ได้แตกอะค่ะ เขาก็ยังขยับเคลื่อนนะคะ อาการปวดอะมันก็จะลดน้อยลง และเคสเนี้ยเขาจะปวดเฉพาะเวลายืนเดินนานๆนะ เวลานั่งอะทำให้อาการปวดเขาดีขึ้น ซึ่งมันผิดกับภาวะที่คนที่เป็นหมอนรองกระดูกเป็นเป็นนะคะ คนที่เป็นภาวะหมอนรองกระดูกที่มีภาวะเคลื่อนหรือปลิ้นนะคะ ถ้านั่งเนี่ยยิ่งนั่งไปเรื่อยๆอ่ะจะกระตุ้นอาการปวดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดไปกดทับเส้นประสาทแล้วมันจะมีอาการปวดร้าวชาหรือว่าอ่อนแรงเนี่ยของขานะคะ ปวดร้าวชามันจะเป็นอาการแบบตามขาเลยนะ ถ้าเกิดเห็นชัดๆที่จะเป็นกันเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนิ้วโป้งนะคะ หรือว่าหน้าแข้งหรือน่องเนี่ยไม่มีอาการนั้นเลยเนาะ เราก็เพิ่งไปมาสองสัปดาห์ แล้วก็ลักษณะอาชีพที่เขาทำเนี่ยก็เป็นเกษตรกรนะคะ ก็คือมียกของหนักนะ ใช้ข้างใดข้างหนึ่งซึ่งมัน imbalance นะคะ คือมันไม่สมดุล และเคสนี้เขามีผลเอ็กซเรย์นะ ผลเอ็กซเรย์เนี่ยซึ่งเขาไม่ได้ส่งภาพมาให้ดูเนาะ ผลเอ็กซเรย์ของเคสเนี้ยคุณหมอบอกว่ากระดูกเสื่อม คือมันมันเสื่อมไปตามวัยกับเสื่อมกับ จากการใช้งานอยู่แล้วเป็นธรรมดานะแสดงว่าอะไรถ้าเกิดคุณหมอบอกว่ากระดูกเสื่อมคุณหมอไม่ได้พูดคำว่ากระดูกเคลื่อน แสดงว่าโครงสร้างของกระดูกอ่ะมันอยู่ในแนวที่โอเคไม่มีเพราะกระดูกเคลื่อนแต่ว่าเอ็กซเรย์อ่ะมันมันมองไม่เห็นหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะแต่จากที่คำที่พิมพ์เล่ามาให้ฟังเนี่ยอืมดูแนวโน้มแล้วอ่ะมันไม่น่าใช่หมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะเพราะว่า ไม่มีอาการร้าวไม่มีอาการชาไม่มีอาการอ่อนแรงนะคะแล้วก็นั่งท่านั่งเนี่ยเป็นท่าที่ ไม่ได้กระตุ้นทำให้มีอาการปวดเพิ่มขึ้นแถมท่านั่งยังสบายด้วยแต่เขาปวดตอนช่วงยืนเดินนะคะถ้ายังไงเคสเนี้ยถ้าเกิดอยากให้แนะนำจริงๆนะคะก็ต้องไปตรวจประเมินทางกายภาพอย่างละเอียดนะในจังหวัดหรือเอ่อโรงพยาบาลที่เขามีทางคุณหมอกระดูกหรือนักกายภาพนะช่วยประเมินทางกายภาพอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะ มันจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์นะหรือประมาณเดือนหนึ่งอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเรามี ข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาในการรักษาแต่ว่ายังไงก็ต้องไปให้คุณหมอเขาประเมินอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะว่าเราไม่มีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะเพราะว่าคำแนะนำของเราเป็นคำแนะนำเบื้องต้นเนาะถ้าเกิดมันเป็นจากกล้ามเนื้อจริงๆไม่มีภาวะแบบรบกวนเส้นประสาทมาจากหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นหรือกระดูกที่เคลื่อนนะคะ ให้บริหารตามไลน์ยืดเหยียดนะซึ่งเราอ่ะจะนำบริหารสัปดาห์หนึ่งอ่ะอยู่ประมาณสามวันนะก็เวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า น.จะเริ่มบริหารท่าแรกนะคะถ้าเกิดเป็นใครก็ตามที่มีปัญหาการปวดเรื้อรังจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อนะมาไลฟ์สดบริหารยืดเหยียดกับเราได้ซึ่งเราทำมาเป็นปีที่สิบแล้วนะ ประมาณปกติเราจะทำวันอังคารวันพฤหัสและวันอาทิตย์สามวันนี้นะคะจะเข้ามา เช็คระบบเนี่ยตอน สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะและเริ่มท่าแรกเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ห้า นะคะถ้ายังไงเคสนี้ไปตรวจประเมินอย่างละเอียดแล้วเป็นที่กล้ามเนื้อก็มาบริหารไลน์ยืดเหยียดด้วยกันนะเพื่อที่จะช่วยลดคลายปวดคลายตึงด้วยท่าง่ายๆใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวใครบริหารตามไลฟ์สดไม่ได้ก็ทำตามที่บันทึกไว้ก็ได้นะคะใน Facebook เขาก็จะมีบันทึกไว้นะหรือว่าใน YouTube ก็จะมีบันทึกไว้เช่นเดียวกันนี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะใครที่ต้องการให้เราให้คำแนะนำเบื้องต้นแบบนี้นะคะก็พิมพ์ขอรับสิบเจ็ดคำถามเรามีสิบเจ็ดคำถามแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามสั้นๆง่ายๆนะคะแบบนี้ให้ฟังให้เข้าใจกันนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะใครต้องการให้เราทำคลิปตอบคำถามก็พิมพ์ขอรับสิบเจ็ดคำถามมาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะหรือว่าส่งทักแชท Facebook ได้เลยค่ะ